สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับผมวันนี้ครับช่างเป้มีเครื่อง notebook นะครับยี่ห้อ MSI นะครับ Bravo 15 นะครับผม เครื่องนี้มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ โดนน้ำมานะครับผม ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test เครื่องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปงานให้ฟังนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดเครื่องนะครับก็ขึ้นรูปโลโก้มาแล้ว อันนี้เข้าหน้า User ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ
ครับพี่ งานกลับแล้วเหรอ
อันนี้เข้าหน้า Windows มาได้แล้วนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับ
ไอตัวนั้นอ่ะ
อาการที่ซ่อมไปนะครับน้ำเนี่ยมันไปลงที่ตัว IC 3 โวลต์ 5 โวลต์นะครับชื่อชิปเนี่ยจะเป็นชิป 1225C นะครับ จะอยู่แถว
ขยะอยู่ไหน
ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ถ้าพลิกมาเนี่ยก็จะมีคอย3โวลต์กับ5โวลต์อยู่นะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะครับ ที่คอยเปิดไฟ ให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมตัวเนี้ย โดนน้ำนะครับน้ำลงแล้วเกิดการช็อตอยู่ นะครับนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น IC ที่ นี่ IC เบอร์นี้ครับ51216นะครับตัวนี้ก็โดนน้ำเช่นกันนะครับเราเกิดการไหม้อยู่ นี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเนี่ยก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ น่าจะแบตหมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป ลองเทสดูนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่อง notebook นะครับ Acer MSI นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่เปิดไม่ติดนะครับผมก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผมทางร้านก็รับซ่อม notebook อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไม่เข้านะครับผมโดนน้ำนะครับหรือเปลี่ยนอะไหล่นะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับเปลี่ยนหน้าจอก็รับซ่อมรับทำอยู่นะครับผม หน้าร้านนะครับจะมีทั้งหมด6สาขานะครับมีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอไลฟ์สดไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ